นำเสนอโดย Man City Fan Thailand เพราะเราคู่ควร คู่ควรทุกประการเออร์ลิงฮาลันด์คว้ารางวัลแข้งยอดเยี่ยม PFA ไม่พลิกโผเออร์ลิงฮาลันด์ดาวยิงตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ผงาดคว้ารางวัลแข้งยอดเยี่ยมของ PFA มาครองได้ตามคาดจากผลงานอันสุดยอดในซีซั่นที่แล้ว เออร์ลิงฮาลันด์กองหน้าเครื่องจักรสังหารของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้รับเลือกให้คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 2022-2023 ของสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ PFA เมื่อวันอังคารที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมา ดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์วัย 23 ปี ได้รับโหวตเอาชนะคู่แข่งอย่างแฮร์รี่เคนจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งปัจจุบันย้ายไปอยู่ไบเยิร์นมิวนิกบูกาโยซาก้าจากอาร์เซนอล มาร์ตินโอเดการ์ดจากอาร์เซนอลรวมถึง 2 เพื่อนร่วมทีมเรือใบสีฟ้าอย่างเควินเดอบรอยน์และจอห์นสโตน ถือเป็นเกียรติอย่างสูงเลยที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ฮาแลนด์กล่าว การเป็นที่ยอมรับของคู่แข่งมันให้ความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากๆและผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่โหวตให้กับผมฤดูกาลที่แล้วมันเป็นฤดูกาลที่น่าจดจำสำหรับทีมและสำหรับผมโดยส่วนตัวการได้ทริปเปิลแชมป์มันเป็นอะไรที่ผมไม่เคยคาดคิดมาก่อน ดังนั้นการประสบความสำเร็จร่วมกับกลุ่มนักเตะที่ยอดเยี่ยมแบบนี้มันทำให้ความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆฮาแลนด์ถือเป็นนักเตะจากแมนเชสเตอร์ซิตี้รายที่ 2 ที่ได้รับรางวัลนี้ต่อจากเควินเดอบรอยน์ที่ได้ 2 สมัยติดในฤดูกาล 2019-2020 และปี 2020-2021 ทั้งนี้ฮาแลนด์ทำผลงานได้อย่างสุดยอดในฤดูกาลที่แล้วโดยกดไปถึง 52 ประตูจากการลงเล่นรวมทุกรายการ 53 นัดพร้อมช่วยให้แมนซิตี้ผงาดคว้าทริปเปิลแชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีก FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างยิ่งใหญ่ เรียกว่ารางวัลนี้ก็เหมาะสมและสมควรที่จะได้รับแล้วนะครับ แบ่งๆกันไปซาก้าได้ดาวรุ่ง PFA เลือกฮาแลนด์แข้งแห่งปี สมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ PFA เลือกให้เออร์ลิงฮาแลนด์ดาวยิงจากแมนเชสเตอร์ซิตี้คือนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีขณะที่บูกาโยซาก้าปีกตัวจี๊ดจากอาร์เซนอลรับรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยม ฮาแลนด์ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกด้วยสถิติ 36 ประตูจาก 35 นัดช่วยให้ทัพเรือใบสีฟ้าครองแชมป์รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมเอาชนะผู้ท้าชิงอย่างซาก้าเควินเดอบรอยน์แฮร์รี่เคนมาร์ตินโอเดการ์ดและจอห์นสโตน หัวหอกนอร์เวย์วัย 23 ปี ถูกเสนอชื่อเข้าชิงดาวรุ่งยอดเยี่ยมร่วมกับซาก้า กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ จาคอบ แรมซี่ มอยเซส ไคเซโด และอีแวน เฟอร์กูสัน อย่างไรก็ตามสำหรับแข้งอายุน้อยเหล่าเพื่อนร่วมทีมโหวตให้ซาก้าจากทีมรองแชมป์อาร์เซนอลด้วยผลงานส่วนตัว 14 ประตู 11 แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีก นอกจากนี้ในพิธีเมื่อคืนของวันอังคารที่ผ่านมา PFA ยังประกาศ 11 ตัวจริงยอดเยี่ยมประจำพรีเมียร์ลีกฤดูกาลก่อน ซึ่งมาด้วยระบบ 4-3-3 นำโดยผู้รักษาประตูอารอน แรมสเดลจากอาร์เซนอล ในแผงกองหลัง วิลเลียม ซาลิบาจากอาร์เซนอล รูเบน ดิอาสจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ จอห์น สโตนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ คีแรน ทริปเปียร์จากนิวคาสเซิล ในแผงกองกลาง มาร์ติน โอเดการ์ดจากอาร์เซนอล โรดี้จากแมนซิตี้ เควิน เดอบรอยน์จากแมนซิตี้ ในส่วนของแผงแนวรุก แฮร์รี่ เคนจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ เออร์ลิง ฮาลันด์จากแมนซิตี้ บูกาโย ซาก้าจากอาร์เซนอล งานนี้ขุนพลทัพเรือใบสีฟ้าก็มีชื่อติดมาถึง 5 คนสำหรับทีมยอดเยี่ยมแห่งปี ถือว่าไม่มีอะไรพลิกโผนะครับสำหรับนักเตะซิตี้ด้วยฟอร์มการเล่นและความสามารถเฉพาะตัว อันนี้แอดไม่เถียงเลยนะครับ แล้วแฟนๆนะครับ คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน